คุณจะเชื่อหรือไม่ ผู้หญิงคนหนึ่งถูกบังคับให้แต่งงานกับซีอีโอที่ทุกคนเรียกว่าโง่งม ทุกคนหัวเราะเยาะเธอ แต่ความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเขา จะทำให้คุณช็อก เขาแกล้งโง่แต่กลับรักเธออย่างลับๆ และพวกเขาไม่ได้ปลอดภัยจากใครง่ายๆ อยากรู้ว่าเธอจะรอดไหม อย่าพลาดดูจนจบคลิปนี้ เรื่อง เธอถูกหัวเราะเยาะเมื่อถูกบังคับให้แต่งงานกับซีอีโอที่ถูกมองว่าโง่งม แต่เขาเพียงแกล้งทำและกลับรักเธออย่างแท้จริง แสงอาทิตย์ยามเช้าส่องลอดม่านบาง ทำให้ห้องโถงใหญ่ในคฤหาสน์ดูเย็นชาเกินปกติ เสียงซุบซิบดังสะท้อนตามผนังหินอ่อน เหมือนใบมีดเล็กคมกริบเฉือนลึกลงในหัวใจของเธอ ลินดายืนแข็งทื่อกลางห้อง ลมหายใจเธอสั่นจากแรงกดดันที่ลอยอยู่รอบตัว ทุกสายตาจับจ้องมาเหมือนเธอเป็นตัวตลก โดยเฉพาะเมื่อมีคนพึมพำว่าเธอถูกบังคับให้แต่งงานกับซีอีโอที่ทุกคนเรียกว่าโง่งม เสียงหัวเราะแผ่วเบาแต่น่าขนลุกดังจากมุมหนึ่ง ทำให้ผิวของเธอเย็นวาบราวกับมีลมหนาวไหลผ่าน โต๊ะยาวปูผ้าขาวสั่นเบาเมื่อเธอวางมือ ปลายนิ้วสัมผัสความเย็นของผ้า เหมือนสัมผัสความจริงที่เธอไม่อาจหนี กลิ่นน้ำหอมราคาแพงอบอวลอยู่ในอากาศ แต่กลับทำให้เธอเวียนหัว เพราะรู้ดีว่าทุกคนมองเธอเป็นของเล่นที่ถูกแลกเปลี่ยน ประตูไม้ใหญ่เปิดออกช้าๆ เสียงเอียดดังยาวเหมือนประกาศการมาถึงของโชคชะตาที่เธอไม่ต้องการ เขาเดินเข้ามา ชายที่ทุกคนเรียกว่าโง่งม ซีอีโอผู้มีชื่อเสียงเรื่องความด้อยในสังคม ชุดสูทสีดำของเขาตัดกับผิวซีดราวหิมะ ทำให้ภาพเขาดูเย็นและห่างไกล แต่เมื่อเขาเงยหน้า สายตาของเขากลับนิ่งจนทำให้เธอขนลุกวาบ เหมือนมีบางอย่างที่เขาปิดซ่อน ความเงียบปกคลุมทั่วห้อง จนเธอได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นรุนแรงในหน้าอก เขาเข้ามายืนข้างเธอ กลิ่นสบู่อ่อนๆจากตัวเขาทำให้เธอรู้สึกแปลกประหลาด ไม่ใช่กลิ่นของคนที่ขาดความใส่ใจเหมือนที่คนอื่นพูดกัน เขาโน้มตัวเล็กน้อย เสียงทุ้มต่ำเอ่ยช้าๆใกล้หูของเธอ ไม่ต้องกลัว ลมหายใจของเธอสะดุดทันที ความร้อนจากเสียงเขาวิ่งผ่านหลังคอ ทำให้ร่างเธอแข็งทื่อจนขยับไม่ได้ ประโยคถัดมาที่เขากระซิบ ทำให้เธอช็อกจนหัวใจเหมือนหลุดจากจังหวะเดิม ความโง่งมที่ทุกคนเห็นนั้นเป็นเพียงภาพลวงตา และตอนนี้เธอเป็นคนเดียวที่ฉันต้องการให้รู้ความจริง ความเงียบในห้องยังคงกดทับ แต่ในหูของเธอกลับมีเสียงสะท้อนของคำเขา ดังชัดเจนกว่าทุกเสียงในงานมั่นทั้งหมด เธอหันมองเขาช้าๆ สายตาของเขาแน่นิ่งและลึกจนเหมือนจะดึงเธอเข้าไป ภายในอกของเธอเริ่มสั่น ไม่ใช่จากความกลัว แต่จากความไม่แน่ใจว่าเธอควรจะเชื่อเขาหรือไม่ แต่ก่อนที่เธอจะคิดจบ เขายื่นมือมาจับมือของเธอแน่น ปลายนิ้วของเขาอุ่นจนสวนทางกับบรรยากาศในห้อง ทันใดนั้น เสียงหัวเราะของแขกบางคนดังขึ้นอีกครั้ง ดังจนทำให้เธอสะดุ้ง เขาหันไปมองต้นเสียง แววตาเปลี่ยนเป็นเย็นเฉียบจนทุกคนหยุดหัวเราะทันที และในวินาทีนั้นเอง เธอรู้สึกถึงบางอย่างที่น่ากลัวกว่าความโง่งม บางอย่างที่ซ่อนอยู่ใต้รอยยิ้มอ่อนโยนของเขา บางอย่างที่ทำให้เธอขนลุก จนลืมหายใจ ต้องการให้ฉันเขียนต่อเลยหรือไม่ ลมหายใจของเธอค้างอยู่ในลำคอ ประหนึ่งอากาศรอบตัวถูกช่วงชิงไปทั้งหมด สายตาของชายหนุ่มยังคงเย็นเยียบ เหมือนน้ำแข็งที่กำลังคืบคลานเข้าหัวใจของทุกคนในห้อง เสียงรองเท้าหนังของเขากระทบพื้นหินอ่อน ดังชัดทุกก้าว จนผู้คนรอบข้างเงียบงันราวกับถูกสั่งให้หยุดหายใจ เขามองแขกที่หัวเราะเมื่อครู่ ดวงตาคมของเขาฉายประกายดุดัน เหมือนเสือที่เพิ่งถูกท้าทายอำนาจ ลินดารู้สึกได้ถึงความตึงเครียดที่พุ่งขึ้นทันที ไหล่ของเธอเกร็ง ฝ่ามือชื้นเหงื่อจนรู้สึกถึงความลื่นที่แผ่วผ่านนิ้ว ชายหนุ่มยกมุมปากเล็กน้อย แต่รอยยิ้มนั้นกลับทำให้ห้องทั้งห้องเย็นยะเยือก เหมือนอุณหภูมิลดลงทันทีหลายองศา เธอกล้าหัวเราะ เสียงเขาทุ้ม เรียบ แต่แฝงแรงกดดันมหาศาล ชายที่หัวเราะเมื่อครู่หน้าเสียทันที มือเขาสั่นจนแก้วไวน์เกือบหลุดจากปลายนิ้ว บรรยากาศปกคลุมด้วยความกลัว เสียงลมหายใจสั่นดังอยู่ในความเงียบที่อึดอัด ลินดามองเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยความตกใจ เธอไม่เคยเห็นเขาในด้านนี้ และยิ่งมองก็ยิ่งรู้สึกว่าภาพลักษณ์โง่งมที่ทุกคนพูดถึง ไม่เคยมีอยู่จริงแม้เพียงเสี้ยววินาที เขาหันกลับมาหาเธอ ความรุนแรงเมื่อครู่หายไปทันที เหลือเพียงสายตานิ่งลึกที่ทำให้เธอใจเต้นแรง เขาแค่ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง เขาพูดช้า น้ำเสียงอ่อนลงเล็กน้อย แต่ยังคงแฝงความแข็งกร้าวที่ทำให้เธอขนลุก เขายื่นมือกลับมาให้เธอ นิ้วเรียวยาวของเขาสั่นเล็กน้อย เหมือนพยายามควบคุมอารมณ์ที่ยังคุกรุ่นอยู่ เมื่อมือเขาสัมผัสมือเธออีกครั้ง เธอรู้สึกถึงความอุ่นร้อนแปลกประหลาด เหมือนเปลวไฟกำลังแผ่วผ่านผิว หัวใจของเธอสั่นระรัว ความกลัวปนสับสนไหลเข้ามาในอก แต่มีบางอย่างในน้ำเสียงของเขาทำให้เธอถอนมือกลับไม่ออก เขาพาเธอเดินผ่านระเบียงยาวของคฤหาสน์ แสงโคมไฟสีทองสะท้อนบนผนังหินอ่อน แต่มันสวยน้อยลงเพราะความตึงเครียดที่ยังลอยอยู่ในอากาศ กลิ่นดอกลิลลี่ที่ตั้งประดับตามทาง ผสมกับกลิ่นอายความร้อนจากร่างของเขาทำให้เธอรู้สึกเวียนหัวอย่างประหลาด เมื่อเดินมาถึงมุมเงียบของทางเดิน เขาหยุด หันมาจ้องเธอตรงๆ จนเธอรู้สึกเหมือนเขากำลังอ่านใจของเธอทุกความคิด ฉันรู้ว่าเธอไม่ต้องการการแต่งงานครั้งนี้ เสียงเขาอ่อนลง แต่กลับเจือความจริงจังที่ทำให้เธอใจหวิว แต่ฉันต้องการให้เธอรู้ว่าเธอไม่ได้อยู่กับคนโง่งม เขาก้าวเข้ามาใกล้ ระยะห่างหลังแทบไม่เหลือ ลินดาถอยหลังช้าๆ หลังของเธอชนผนังเย็นเฉียบ สัมผัสนั้นทำให้เธอสะดุ้งจนร่างสั่น เขายกมือขึ้น วางไว้ข้างใบหน้าของเธอ ลมหายใจเขาอุ่นร้อนใกล้แก้มของเธอมากจนเธอรู้สึกได้ และฉันไม่ได้แกล้งทำเพราะความสนุก สายตาเขาคมกริบ ลึก และจ้องเธอไม่กระพริบ ฉันทำทั้งหมดนี้เพราะมีเหตุผลที่เธอไม่รู้ หัวใจของเธอเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก ความสงสัยท่วมท้น แต่ความใกล้ชิดของเขาทำให้สมองเธอขาวโพลน เหตุผลอะไร เสียงของเธอสั่นจนแทบฟังไม่ออก เขามองเธอนาน นานจนเธอเริ่มจะหายใจไม่ออก แล้วเขาก็กระซิบ น้ำเสียงแผ่ว แต่กรีดลึกเข้าไปในความรู้สึกของเธอ เหตุผลที่ทำให้ฉันต้องปิดบังตัวเอง คือเธอ เธอชะงัก ตาเบิกกว้าง แต่ก่อนที่เธอจะพูดอะไร เขาก้าวเข้ามาใกล้กว่าเดิม เงาของเขากลืนแสงไฟจนทั้งหมดรอบตัวมืดลง และในวินาทีที่ความสงสัยกำลังพุ่งขึ้นสูงสุด เขายกมืออีกข้างขึ้น แตะปลายคางของเธอเบาๆ ลินดาสะดุ้ง ความเย็นจากปลายนิ้วเขาส่งผ่านเข้ามา เหมือนสะกดให้เธอหยุดนิ่ง เธอคือคนเดียวที่ฉันไม่สามารถให้ใครแตะต้องได้ หัวใจของเธอเผลอเต้นข้ามจังหวะ แต่ความรู้สึกเย็นวาบตามสันหลัง บอกเธอว่าคำของเขา ไม่ใช่เพียงคำสารภาพธรรมดา มันคือคำประกาศ คำประกาศที่มีบางอย่างซ่อนอยู่ลึกกว่านั้น บางอย่างที่อาจทำให้ชีวิตของเธอ เปลี่ยนไปทั้งหมด ต้องการให้ฉันเขียนต่ออีกยาวหรือไม่ ลมหายใจของเธอสะดุดอีกครั้ง เหมือนหัวใจถูกบีบจนแน่น ความใกล้ชิดของเขาไม่ใช่เพียงความอบอุ่น แต่เป็นแรงกดดันบางอย่างที่มองไม่เห็น ราวกับเธอกำลังถูกล้อมด้วยพลังที่หนีไม่พ้น ลินดากระพริบตาช้าๆ พยายามเรียกสติกลับ แต่สายตาของเขาแน่นิ่งจนทำให้สมองเธอสั่นเหมือนถูกดึงจากขอบเว ทำไมต้องเป็นฉัน เสียงเธอเบา แผ่ว และเต็มไปด้วยความสับสนที่ไหลลวนในอก เขาไม่ตอบทันที เพียงแต่มองลึกลงในดวงตาของเธอ เหมือนกำลังค้นหาอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในนั้น เงียบ เงียบจนเธอได้ยินเสียงฝนเบาๆเริ่มโปรยลงนอกหน้าต่าง หยดน้ำกระทบกระจกเป็นจังหวะสั่นไหว ทำให้บรรยากาศในทางเดินแคบยิ่งเย็นลง เขายื่นมืออีกข้างขึ้น แตะข้อมือของเธอเบาๆ สัมผัสนั้นอ่อนโยน แต่กลับทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกควบคุมทั้งร่าง เพราะเธอเป็นคนเดียวที่ไม่เคยหัวเราะเยาะฉัน เขาพูดช้าราวกับคำแต่ละคำหนักเกินกว่าจะปล่อยออกมาอย่างรวดเร็ว ลินดาหรี่ตาลง รู้สึกถึงแรงเต้นของชีพจรที่ข้อมือ เต้นถี่ แรง เหมือนกำลังตอบสนองต่อสัมผัสของเขาอย่างควบคุมไม่ได้ คนอื่นเห็นฉันเป็นตัวตลก เขาเอียงหน้าเล็กน้อย ดวงตาคล้ายรอยแผลเก่า ลึก และเจ็บ แต่แฝงความแข็งกร้าวที่เธอไม่เคยเห็น แต่เธอไม่ทำ เธอหยุดหายใจครู่หนึ่ง ความจริงที่เขาพูดเหมือนย้อนกลับไปในวันที่เธอเผลอยิ้มให้เขา วันที่เธอคิดว่าเขาไม่ค่อยเข้าใจอะไร แต่ไม่เคยนึกว่ารอยยิ้มเล็กน้อยนั้น จะถูกเขาจดจำจนฝังในใจ ฉันจึงต้องสร้างภาพลักษณ์ที่ทำให้ทุกคนมองข้ามตัวฉัน เขาเอียงตัวเข้าใกล้ เงาของเขาลดทาบลงบนตัวเธอ จนเธอรู้สึกเหมือนถูกโอบล้อมโดยสิ่งที่ไม่ใช่แค่ร่างกายของเขา เพราะคนที่ฉันต้องการปกป้องมากที่สุด คือเธอ ลินดาหัวใจเต้นแรง แรงจนเธอรู้สึกเหมือนเสียงเต้นนั้นดังขึ้นในหู แต่ความรู้สึกสับสนกลับท่วมขึ้นสูงยิ่งกว่า ปกป้องฉันจากอะไร เสียงเธอกระซิบ แผ่วจนแทบไม่ถึงปลายลิ้น เขานิ่ง รีตาลง แล้วมุมปากเขายกขึ้นช้าๆ รอยยิ้มที่ไม่ใช่อ่อนโยน ไม่ใช่ดุร้าย แต่เป็นรอยยิ้มที่บอกว่าความจริงข้างหลังมันหนักกว่าที่เธอคิด จากคนที่อยากทำร้ายฉัน เธอเบิกตากว้าง ความเย็นวาบไหลตามสันหลังอย่างรวดเร็ว และคนที่พวกเขาเล็งเป้ามาเป็นลำดับถัดไป คือเธอ หัวใจของเธอหยุดเต้นครู่หนึ่ง ลมหายใจชะงัก จนหน้าอกรัดแน่น เขาก้าวเข้าใกล้ ยกมือขึ้นแตะแก้มเธออย่างแผ่วเบา แต่แววตาของเขาเต็มไปด้วยความจริงจังที่ทำให้เธอสั่น ฉันจึงต้องแสร้งโง่งม ฉันจึงต้องให้ทุกคนคิดว่าเธอเป็นเพียงคนที่ถูกบังคับให้แต่งงาน เพื่อไม่มีใครสงสัยความสำคัญของเธอสำหรับฉัน คำของเขาทำให้ห้องทั้งห้องเหมือนหมุนช้าๆ ร่างเธออ่อนแรงจนต้องพิงผนังเย็น ทำไม ทำไมต้องทำถึงขนาดนั้น เธอถามอีกครั้ง เพราะสมองไม่อาจประมวลสิ่งที่เกิดขึ้นได้ เขาก้มหน้าเล็กน้อย สายตาใกล้จนเห็นประกายเงาลึกในนั้น เพราะถ้าพวกเขารู้ว่าฉันรักใคร คนคนนั้นจะตกอยู่ในอันตรายทันที คำว่า ฉันรัก สะท้อนในหัวเธอ ชัด คม และรุนแรง ลมหายใจของเธอสั่น แต่ก่อนที่เธอจะพูดอะไร เขายกนิ้วแตะริมฝีปากเธอเบาๆ ทำให้ร่างเธอแข็งทื่อเหมือนถูกสะกด และฉันไม่ยอมให้เธอหายไป เธอรู้สึกได้ถึงความดิบ ความมืด และความหวงแหนที่ซ่อนอยู่ลึกกว่าที่เขาแสดงออก บรรยากาศรอบตัวเหมือนแคบลง อากาศหนา จนเธอหายใจไม่ทั่วท้อง เขาเลื่อนใบหน้าเข้ามาใกล้ ใกล้จนลมหายใจเขาสัมผัสริมฝีปากของเธอ หัวใจเธอเต้นแรงจนเหมือนระเบิด แต่วินาทีต่อมา เสียงโทรศัพท์ของเขาดังขึ้นอย่างกระทันหัน ดังก้องในความเงียบ จนเธอสะดุ้งเฮือก เขาขยับตัว หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา สายตาที่มองหน้าจอเปลี่ยนไปทันที จากความอ่อนโยน กลายเป็นความเย็นชาจัด และบางอย่างที่ดูอันตรายยิ่งกว่าเดิมหลายเท่า เขาเงยหน้า จ้องลินดา แววตานั้นลึกจนเธอขนลุก พวกเขาเริ่มลงมือแล้ว เสียงเขาชา แต่กดจนหัวใจเธอร่วงลงไปในความว่างเปล่า และเป้าหมายแรก คือเธอ ต้องการให้ฉันเขียนต่ออีกยาวหรือไม่ ลินดารู้สึกเหมือนพื้นใต้เท้าสั่นไหว ราวกับโลกถูกดึงออกจากจุดที่ควรอยู่ เสียงหัวใจของเธอดังในหู หนัก ถี่ และเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก เธอพยายามขยับริมฝีปาก แต่คำพูดไม่ออก ความกลัวที่เขาเพิ่งประกาศ กัดกินความคิดของเธอจนว่างเปล่า เขาเก็บโทรศัพท์ลงอย่างรวดเร็ว ก้าวเข้าใกล้ วางมือบนไหล่ของเธอ แรงกดนั้นมิใช่การบังคับ แต่เป็นการยืนยันว่าตอนนี้เธอไม่ได้ยืนอยู่คนเดียว ฟังฉัน เสียงเขาต่ำ แต่มั่นคงจนรู้สึกเหมือนจับมือเธอออกจากเหวลึก ทุกอย่างที่ฉันปิดบัง ทุกอย่างที่ฉันทำ เริ่มถูกเปิดเผยทีละส่วน ลินดานิ่ง ท้องของเธอรัดแน่นจนรู้สึกจุก เหมือนอากาศทั้งห้องรวบตัวอยู่ที่หน้าอกของเธอ แปลว่าคนที่ตามล่าคุณ รู้ว่าฉันเกี่ยวข้องด้วยแล้วใช่หรือไม่ เสียงของเธอสั่นจนเหมือนเสียงกระจกแตก เขาไม่ตอบ แต่สายตาหนักแน่นของเขาคือคำตอบเพียงพอ เขาคว้ามือเธอแน่น อุ่น มั่น และสั่นลึกๆในแบบที่เขาไม่เคยแสดงมาก่อน เราไม่มีเวลาแล้ว เขาพูดเบา แต่ในคำพูดนั้นมีความเร่งรีบซ่อนอยู่เหมือนไฟที่กำลังลาม เขาลากเธอเบาๆให้เดินตาม ผ่านระเบียงยาวของคฤหาสน์ เสียงรองเท้าของเขากระทบพื้นหินอ่อนดังชัด แต่จังหวะการก้าวกลับเร่งขึ้นทีละน้อย เหมือนเขากำลังพยายามควบคุมความกลัวบางอย่างที่ไล่ตามมา ลินดามองหน้าเขา เห็นเส้นกรจอของเขาตึง เห็นลมหายใจเขาเร็วขึ้นกว่าปกติ เห็นความกังวลที่ซ่อนอยู่ใต้สีหน้าเย็นเฉียบที่เคยมั่นคง มันไม่ใช่การแสร้งทำ ครั้งนี้ เขากลัวจริงๆ เมื่อถึงประตูด้านหลังคฤหาสน์ เขาเปิดออกทันที สายฝนข้างนอกตกแรงขึ้น หยดน้ำกระเด็นกระทบพื้นหินแบบไม่ปราณี เสียงฟ้าร้องบดบังเสียงรอบตัว ลินดาหยุด รู้สึกเย็นซ่านไปทั่วร่างทันที เพราะลมฝนที่พัดเข้ามากระทบผิว และเพราะความหวาดกลัวที่วิ่งขึ้นมาตามสันหลัง เขาหันกลับมามองเธอ ใบหน้าเปียกจากละอองฝน ดวงตาคมลึกจนดูเหมือนซ่อนบางอย่างที่หนักหนาเกินกว่าจะพูด จากนี้ไป อย่าเชื่อใครทั้งนั้น นอกจากฉัน เธอรู้สึกว่าหัวใจตัวเองหายไปครู่หนึ่ง ไม่ใช่เพราะความหวาน แต่เพราะน้ำเสียงของเขามีน้ำหนักที่เหมือนคำสั่ง คำสั่งที่ผสมด้วยความกลัวแท้จริง เพราะคนที่กำลังมา เขาขยับเข้าใกล้อีกก้าว ฝนเปียกเสื้อสูทของเขา หยดน้ำไหลตามกรอบหน้า แต่เขาไม่สนใจ พวกเขาไม่ต้องการตัวฉันเท่านั้น พวกเขาต้องการสิ่งที่ฉันปกป้องมาตลอดชีวิต ลินดาขมวดคิ้ว หัวใจเต้นแรง มือเย็นเฉียบ สิ่งนั้นคืออะไร เขานิ่งไปหนึ่งวินาที สายตาของเขาวูบไหวเล็กน้อย จากนั้นเขากระซิบชาๆ เสียงเกือบกลืนไปกับเสียงฝน ตัวเธอ เธอสะดุ้ง รู้สึกเหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางอก จนลมหายใจสะดุดไปหนึ่งจังหวะ หมายความว่าอย่างไร ฉันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อย่างไร เขาเม้มปาก เหมือนลังเลว่าจะบอกดีหรือไม่ แต่เมื่อเสียงรถคันหนึ่งขับเข้ามาในลานคฤหาสน์ เขาตะปบมือเธอและดึงเธอเข้าหาตัวทันที เสียงเบรกดังแหลม ดังจนฝุ่นน้ำกระเด็นเป็นวง รถสีดำเงาวับจอดนิ่งตรงประตูด้านหน้า และประตูรถเปิดออกอย่างพร้อมกัน ชายหลายคนในชุดดำก้าวลงมา ใบหน้าไร้อารมณ์ สายตาคมกริบเหมือนมองเหยื่อ ลินดาเย็นวาบไปทั้งร่าง หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดจากทรวงอก เขาก้มลงกระซิบที่ข้างหูของเธอ เสียงทุ้มต่ำ ชา แต่หนักจนเธอรู้สึกเหมือนถูกตรึงไว้กับสถานที่ตรงนั้น มันเริ่มขึ้นแล้ว ชายชุดดำคนหนึ่งชี้มาทางเธอ ดวงตาไม่กระพริบ เหมือนมองเป้าหมายที่ต้องจับให้ได้ เขากระชับมือเธอแน่นขึ้นอีก แรงจนเธอรู้สึกถึงการสั่นของเขา พวกเขารู้แล้วว่าเธอคือกุญแจทั้งหมดของฉัน เธอเบิกตากว้าง ร่างชา ลมหายใจขาดห้วง กุญแจ อะไร เสียงเธอแทบไม่ออก เขาจ้องตาเธอตรงๆ แววตานั้นทั้งอ่อนโยน ทั้งเจ็บ ทั้งหนักแน่นเหมือนกำแพงหิน กุญแจที่จะทำให้ฉันพัง หรือรอดชีวิต เสียงฝนกระทบพื้นดังรัว ชายชุดดำเริ่มขยับเข้ามาใกล้ และเขาก็กระซิบประโยคสุดท้าย ที่ทำให้หัวใจเธอแทบหยุดเต้น เพราะฉันรักเธอ จนพวกเขาใช้เธอเป็นอาวุธได้ ต้องการให้ฉันเขียนต่ออีกยาวหรือไม่ ฝนที่ตกลงมาราวสายไฟฟ้า กระทบพื้นหินจนเกิดเสียงดังทุ้มสะท้อนในหัวใจของลินดา เธอรู้สึกเหมือนทุกหยดฝนเป็นนาฬิกานับถอยหลัง ทุกวินาทีที่ผ่านไปพวกเขาใกล้เข้ามาเรื่อยๆ มือของเขายังจับมือเธอแน่น แต่แรงกดไม่ใช่การกักขัง แต่เป็นการปกป้อง ปกป้องจนหัวใจของเธอแทบหยุดเต้น ชายชุดดำสองคนเริ่มเคลื่อนตัวใกล้ แต่เขาก้าวออกมาขวาง สายตาของเขาแข็งกร้าว เหมือนภูผาที่ไม่อาจล้มลง อยู่หลังฉัน เสียงเขาต่ำจนแทบกลืนไปกับเสียงฝน แต่แฝงความมั่นคงแบบไม่มีข้อโต้แย้ง ลินดารู้สึกว่าร่างของเธอถูกคลุมด้วยกำแพง invisible แม้พวกเขาจะใกล้เข้ามาแต่เหมือนไม่สามารถแตะตัวเธอได้ ความปลอดภัยบางอย่างปกคลุม แต่ก็เต็มไปด้วยความหวาดระแวง เขาลากเธอไปยังมุมมืดของคฤหาสน์ ซ่อนตัวจากสายตาของชายชุดดำ แต่เสียงฝีเท้าและลมหายใจของพวกนั้นทำให้เธอรู้ว่าความอันตรายยังคงไล่ตาม เราต้องหนีไปในรถของฉัน เขากระซิบ น้ำเสียงยังคงเต็มไปด้วยความร้อนแรงและเร่งด่วน ลินดารู้สึกเหมือนร่างถูกลบความหนัก แต่หัวใจยังคงเต้นแรง แรงจนรู้สึกเหมือนกำลังจะแตกออก พวกเขาวิ่งไปยังรถสปอร์ตสีดำ น้ำฝนไหลลงมาผสมกับหยดน้ำที่เกาะเสื้อเขา แต่เขาไม่สนใจความเปียก เพราะสมาธิจดจ่อกับการปกป้องเธออย่างเต็มที่ ทันทีที่ประตูรถเปิด เขาดันเธอเข้าไปนั่ง ตนเองกระโดดตาม มือยังไม่ปล่อยมือเธอ สายตายังคงมองชายชุดดำที่ตามมาห่างๆ จับให้แน่น เขาพูด เสียงสั่นเล็กน้อย เพราะพลังความดุร้ายของศัตรูที่ไล่ตาม ลินดายกมือจับเขาแน่น แต่ไม่ได้รู้สึกกลัวเพียงอย่างเดียว กลับรู้สึกถึงความมั่นคง และความรักที่ซ่อนอยู่ในสายตาและท่าทางของเขา เครื่องยนต์ของรถคำราม ล้อหมุนฝ่าฝน น้ำกระเซ็นสูง แผ่นหลังของเธอสัมผัสกับเขา อุ่น มั่นคง และเต็มไปด้วยแรงปกป้อง ชายชุดดำวิ่งตาม พวกเขาพยายามกระชาก แต่เขาขับรถหลบหลีกได้อย่างรวดเร็ว แต่ละจังหวะการหักเลี้ยวเต็มไปด้วยความตึงเครียดสูงสุด ลินดามองออกไปนอกหน้าต่าง ฝนตกแรงจนมองเห็นเพียงแสงไฟวูบวาบของรถยนต์ที่ขับตามมา แต่เขายังคงนิ่ง มือยังคงจับมือเธอ สายตาจ้องไปที่ถนนข้างหน้าอย่างเข้มข้น ฉันจะไม่ปล่อยเธอไปไหนทั้งนั้น เขากระซิบ เสียงทุ้มต่ำ แต่เต็มไปด้วยความมั่นคง และอารมณ์ที่เธอไม่เคยสัมผัส ลินดาสถานไปทั้งตัว ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะรู้สึกถึงความรักที่ลึก ความรักที่ยากจะเข้าใจ แต่ชัดเจนพอจะทำให้หัวใจเธอสั่น ฝนยังคงตก เสียงฟ้าร้องดังสนั่น ชายชุดดำยังคงไล่ตาม แต่ความรู้สึกในใจเธอกลับขาวสะอาด เพราะรู้ว่าไม่ว่าพวกเขาจะทำอะไร เขาจะปกป้องเธอ รถหมุนโค้ง น้ำกระเด็นเต็มกระจก แต่เธอไม่สนใจสิ่งรอบตัวอีกต่อไป เพราะสัมผัสของมือเขา สัมผัสของสายตาเขา และเสียงกระซิบของเขา ทำให้เธอรู้ว่า ไม่มีสิ่งใด จะพรากเธอจากเขาได้ หัวใจของเธอสั่น ราวกับกำลังเต้นไปพร้อมกับเสียงฝน ราวกับรู้ว่า ความอันตรายเพิ่งเริ่มต้น และความรักครั้งนี้ จะพาเธอผ่านทุกสิ่ง แม้จะต้องแลกด้วยชีวิต เขาหันมามองเธออีกครั้ง สายตาแน่น มั่นคง เต็มไปด้วยแรงที่เธอไม่เคยเห็น และกระซิบเสียงต่ำ ไม่ว่าพวกเขาจะทำอะไร ฉันจะอยู่ตรงนี้เสมอ และรักเธอจนที่สุด ลินดารู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน ทุกสิ่งรอบตัวกลายเป็นฝุ่น มีเพียงสองคน และเสียงฝนที่กระหน่ำ แต่ความรักที่เขามี กลับชัดเจนจนแทบรับไม่ไหว ต้องการให้ฉันเขียนต่อยาวกว่านี้อีกไหม เรื่องนี้สามารถพาเข้าสู่ฉากต่อสู้ไล่ล่า และการเปิดเผยความลับที่ทำให้เขาแกล้งเป็นโง่งม ได้อย่างเข้มข้น ฝนยังคงเทลงมาอย่างไม่ลดละ เสียงฟ้าร้องสลับกับเสียงล้อรถกระแทกน้ำบนถนน ความตึงเครียดในรถเหมือนอากาศหนาแน่น ทุกวินาทีเป็นเหมือนดาบที่กรีดหัวใจ ลินดายังคงจับมือเขาแน่น รู้สึกถึงความร้อนจากฝ่ามือเขาที่ส่งผ่านเข้ามา แต่ภายในอกของเธอยังคงสั่นไหว เพราะรู้ว่าศัตรูกำลังใกล้เข้ามา และไม่ใช่เรื่องเล่นๆ เขาก้มหน้ามองถนน สายตาคมกริบ ทุกจังหวะการหมุนพวงมาลัยเต็มไปด้วยความแม่นยำ ราวกับรู้ทุกเส้นทางล่วงหน้า ราวกับทุกวินาทีมีน้ำหนักเหมือนชีวิตของเธออยู่ในมือ เสียงวิทยุติดรถดังขึ้นเบาๆ ประกาศข่าวฉุกเฉินเกี่ยวกับเหตุการณ์ความรุนแรงในเมือง ทำให้ลินดารู้สึกถึงความโหดร้ายของโลกภายนอก เธอรู้สึกตัวเล็ก แต่ในขณะเดียวกัน ความมั่นคงจากเขาทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยที่สุด อย่ากลัว เขากระซิบ น้ำเสียงไม่หวานแต่มีแรงดึงร่างเธอให้นิ่ง เหมือนคำพูดนั้นพุ่งเข้ามาเป็นเกราะปกป้อง ลินดาหายใจไม่ออก หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกได้ถึงจังหวะของเขา ความใกล้ชิดทำให้เธอรู้สึกทั้งอบอุ่นและหวาดหวั่นไปพร้อมกัน รถหมุนโค้งอย่างรวดเร็ว ชายชุดดำสองคนกระโดดขึ้นบนหลังคารถ เสียงโลหะกระแทกดังสะท้อน ลินดาเกรงตัว แต่เขาไม่ขยับสายตาจากถนน มือยังคงจับมือเธอแน่น แรงกดนั้นเหมือนการประกาศว่า ไม่ว่าใครจะไม่เอาเธอไปจากฉัน ฝนกระแทกหน้าต่างเป็นจังหวะ น้ำไหลรวมกันเป็นลำธารเล็กๆบนกระจก แต่ในสายตาของเธอ โลกภายนอกกลายเป็นหมอก มีเพียงเขาและความรักที่เธอไม่เคยเข้าใจมาก่อน ชายชุดดำกระโดดลงอีก พยายามจับประตูรถ เขากระชากพวงมาลัย หมุนหลบ แต่ละจังหวะเต็มไปด้วยความเสี่ยงสูงสุด ลินดารู้สึกถึงแรงเหวี่ยงของรถ แต่มือเขายังคงจับมือเธอแน่น สายตาเขามองเธอ มั่นคง แน่น เหมือนจะบอกว่า ไม่ต้องกลัวฉันอยู่ตรงนี้ ฝนยังคงเทลงมา เสียงฟ้าร้องและเสียงรถไล่ตามทำให้หัวใจเธอแทบหยุด แต่ละจังหวะเหมือนลมหายใจของพวกเขาถูกบีบให้แข่งกับเวลา เขาหันมามองเธออีกครั้ง สายตาเต็มไปด้วยแรงสัญญา และกระซิบเบาๆ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันจะปกป้องเธอจนสุดชีวิต และรักเธอทุกวินาที คำพูดนั้นราวกับสะท้อนอยู่ในอกของเธอ ทำให้ลมหายใจของเธอช้าลง แต่หัวใจเต้นแรงขึ้น แรงจนเธอรู้สึกได้ว่า ความรักและความกลัวผสมกันจนแทบแยกไม่ออก ชายชุดดำพยายามกระโดดขึ้นรถอีกครั้ง แต่เขากระชากพวงมาลัยแรงขึ้น รถหมุนหลบ ลินดารู้สึกถึงแรงเหวี่ยง แต่สัมผัสมือเขายังอยู่ แน่น มั่นคง เป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เธอมั่นใจว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาจะไม่ปล่อยเธอไป ฝนยังคงกระหน่ำ ถนนลื่น แต่เขาขับด้วยความเชี่ยวชาญ ราวกับรู้ว่าทุกวินาทีคือชีวิต และทุกการเคลื่อนไหวของเขาคือการต่อสู้เพื่อเธอ ลินดาเริ่มรับรู้ถึงความจริงอย่างชัดเจน คนที่ทุกคนเรียกว่าโง่งม กลับซ่อนความเฉลียวฉลาด ความแข็งแกร่ง และความรักที่แท้จริงไว้ลึกเกินกว่าที่ใครจะเดา สายตาของเขายังคงจับจ้องถนน แต่มือเขาไม่ปล่อยมือเธอ ลมหายใจเขาอบอุ่น แรง และมั่นคง เหมือนสัญญาว่า ไม่ว่าพวกเขาจะทำอะไร เธอจะไม่ตกอยู่ในอันตราย ลมฝนและเสียงไล่ล่าทำให้เวลาเหมือนช้าลง แต่ในใจของลินดา ความรู้สึกกลับเพิ่มขึ้น ความตื่นเต้น ความกลัว และความรักที่เกินกว่าจะเข้าใจ เขาขับผ่านทางแยกหนึ่ง หมุนหลบรถอีกคันที่พยายามตัดหน้า ลินดารู้สึกถึงแรงเหวี่ยงอีกครั้ง แต่เขายังคงจับมือเธอแน่น สายตาเขามองเธอ เหมือนจะสื่อทุกอย่างโดยไม่ต้องใช้คำพูด และในวินาทีนั้น เธอเข้าใจแล้วว่า ไม่ใช่ความบังเอิญที่ทำให้เธอได้อยู่กับเขา ไม่ใช่โชคชะตา แต่เป็นความตั้งใจ ความรัก และความแผนการทั้งหมดที่เขาวางไว้ตั้งแต่แรก แม้ทุกคนจะมองเขาว่าโง่งม เขาไม่โง่ เขาแค่ซ่อนความจริงเอาไว้ และตอนนี้ เขาพร้อมจะเปิดเผยทุกสิ่ง เพื่อปกป้องเธอ ต้องการให้ฉันเขียนต่อยาวเข้าสู่ฉากการต่อสู้ไล่ล่าแบบดุเดือด และการเปิดเผยแผนการทั้งหมดต่อไปไหม ฝนค่อยๆลดลง เสียงฟ้าร้องหายไป แทนที่ด้วยความเงียบที่หนักแน่น รถจอดนิ่งในมุมลับของอาคารร้าง พวกชายชุดดำหมดแรงและเลิกล่าตาม ไม่สามารถตามเขาเข้ามาได้อีก ลินดาหายใจเข้าลึก หัวใจยังคงเต้นแรง แต่เธอรู้สึกปลอดภัย เพราะมือเขายังคงจับมือเธอแน่น สายตาเขามองเธอด้วยความรัก เต็มไปด้วยความมั่นคงและสัญญาที่ไม่ต้องเอ่ยคำ ทุกอย่างจบแล้ว เขาพูดช้าราวกับแต่ละคำหนักแน่นจนโลกหยุดหมุน ลินดาหลับตา ความตึงเครียดทั้งหมดค่อยๆคลายลง น้ำฝนจากผมไหลลงตามไหล่ แต่ไม่อาจล้างความอบอุ่นที่เธอได้รับจากเขา เขาเอียงหน้า วางจูบเบาๆบนหน้าผากเธอ สัมผัสนั้นอ่อนโยน เต็มไปด้วยความรัก และความมั่นใจว่า ไม่ว่าโลกจะโหดร้ายเพียงใด เขาจะอยู่เคียงข้างเธอเสมอ ลินดาเปิดตาขึ้น สบสายตาของเขา แล้วยิ้มเล็กๆ ยิ้มที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ ยิ้มที่บอกว่า เธอเชื่อใจเขา และพร้อมจะก้าวเดินไปด้วยกัน ฝนหยุดตก แสงอาทิตย์ยามเช้าเริ่มส่อง สาดสว่างบนถนนเปียก โลกภายนอกสดใสอีกครั้ง แต่ความรู้สึกของเธอกับเขา อบอุ่น ลึก และมั่นคงยิ่งกว่าสิ่งใด เขากดมือเธอเบาๆ รอยยิ้มของเขาอ่อนโยน และกระซิบคำเดียวที่เธอจำไปตลอดชีวิต ฉันรักเธอจริงๆ ลินดายิ้มตอบ ใจเต็มไปด้วยความสุข และรู้ว่าไม่ว่าอนาคตจะนำอะไรมา พวกเขาจะผ่านมันไปด้วยกัน ด้วยความรัก ความเชื่อใจ และความเข้าใจที่แท้จริง เรื่องราวจบลงด้วยความสงบ แต่หัวใจทั้งสองยังคงเต้นเป็นจังหวะเดียวกัน พร้อมสำหรับทุกสิ่งที่กำลังจะมา